สามสิบ ล้านบาทแลกกับหุ้นส่วน สิบเปอร์เซ็นต์
เอาเงินไปทำอะไรฮะ
เราต้องการเงินเพื่อไปขยาย capacity ของโรงงานครับผมเราอยากจะมี partner ที่มีความแข็งแกร่งมี strategic partner ที่มากขึ้นครับผม
แต่มาให้ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่ strategic เท่าไหร่
โหวตก็ไม่ได้พูดก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เลย
สิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าไม่เป็น partner เสียเวลา
มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการสร้าง infrastructure ให้กับ creator คนไทย
วันนี้ค่ะ อยากชวน Shark มาร่วมลงทุน สามสิบ ล้านบาทแลกกับหุ้นส่วน สิบเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวทางทีมงานก็จะมีของตัวอย่างครับแล้วก็มีเอกสารเกี่ยวกับรายละเอียดดีลนี้ให้ทาง Shark ด้วยครับ
สามสิบ ล้านสมัครแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เหรอคะ คุณ devaluation เอ่อ
สามร้อยล้านครับ
สามร้อยล้านเออสามร้อยล้านบาท
สามร้อยล้านบาท
ว้าว
Margin ของธุรกิจนี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ในปีนี้เราคาดว่า จี พี เราอยู่ที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าปีที่แล้วอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับปีที่แล้วเนี่ยเราเราไม่ได้มีกำไรเพราะว่าเราได้รับผลกระทบจากจากโควิดครับเพราะว่าหนึ่งในธุรกิจหลักของเราก็คือธุรกิจกับงานแต่งงานครับเราทำไปใต้แบรนด์มานิตา
พอมาคุยวันนี้เราคุยเฉพาะตัวนี้หรือคุยทั้งหมด
ทั้งหมดครับ
แต่แต่ไม่พูดถึง wedding เลยนะ
ก็อยากอยากให้ Shark โฟกัสที่ตรงธุรกิจตรงนี้ครับแล้วเดี๋ยว
ไอ้นั้นฉะนั้นต้องต้องบอกให้ชัดตั้งแต่เริ่มว่าไอ้นี้ขายปีละเท่าไหร่
ปีที่แล้วนะครับของตัว Lalapix ครับยอดขายอยู่ที่ประมาณเกือบยี่สิบล้านครับครับปีนี้น่าจะอยู่ที่ยี่สิบห้าล้านครับปัจจุบันนะครับเรามีคู่แต่งงานที่มาใช้บริการเราปีละไม่ต่ำกว่า ห้าพัน คู่ครับซึ่งเป็นลูกค้าเราจะเป็นระดับกลางถึงบนครับผม
ห้าพันคู่ average เขาจ่ายกับเราคู่ละเท่าไหร่นะครับ
ก็อยู่ที่ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น ครับผม
เจ็ดพัน เจ็ดห้า สามสิบห้า
แต่ Lalapix เนี่ยไม่เกี่ยวอะไรกับ wedding มันเป็นแบรนด์ที่สร้างสำหรับ
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ ก็คือเหมือนบริษัทเรามี สอง แบรนด์นะคะ มานิตาเวดดิ้งแล้วก็ Lalapix
สัดส่วนผู้ถือหุ้นนะครับ
เอ่อเป็นถือหุ้นกันเป็นสามีภรรยาครับ
โอ้มีลูก
อ๋อ
ครับ
ไหมครับ
ดูไม่ออกเลยอ่ะ
ครับ
น่ารักทำไมยืนไกลกันจังเลย
มีลูกแล้วสองคนครับ
ทำไมดูไม่ออก
ถือถือหุ้นเท่ากันใช่ไหมฮะ
ครับ
ทีนี้มีพูดถึงเรื่อง เอ พี ไออ่ะแสดงว่าอันนี้เรามีโปรแกรมเมอร์เองเหรอครับ
ครับ เราไม่มีโปรแกรมเมอร์ครับจุดแข็งของเราคือเราเป็นโรงพิมพ์และมีความเข้าใจครับตัว เอ พี ไอ ก็จะเป็นลักษณะเราเราซื้อ solution มาแล้วเราก็พัฒนาต่อ
ที่เมืองไทยอ่ะถ้าอยากทำแบบนี้กี่คนทำได้
จริงๆบริษัทที่ทำงานอะคริลิกได้ในไทยครับมันมีเยอะครับจุดแข็งของเราเนี่ยครับก็คือเราสามารถควบคุมต้นทุนและก็คือถ้าโรงพิมพ์ส่วนใหญ่เขาได้ออเดอร์มาพันออเดอร์หมื่นออเดอร์เขาก็จะผลิตไปเป็นหนึ่งล็อตหนึ่งล็อตหนึ่งล็อตครับแต่ที่เราครับทำการดูว่าออเดอร์ลูกค้า A ลูกค้า B เนี่ยมีความคล้ายคลึงกันยังไงบ้างสมมติว่ามีวัสดุที่คล้ายคลึงกันไอ้วิธีการผลิตที่คล้ายคลึงกันเราก็จับ merge เป็นแบบเดียวกันแล้วก็ผลิตไปพร้อมกันครับ
ตัวตัวนี้เปล่าๆโดยไม่มี wedding มันกำไรก่อนหรือเปล่าอย่างแรก
Lalapix จริงๆโตสองทางครับเรามีลูกค้าสองกลุ่มครับกลุ่มหนึ่งคือคนที่สั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ครับอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็นแบบ บี ทู บี
เอ่อนับเป็น margin ที่หักค่าใช้จ่ายแล้วอยู่ที่กี่ล้านนะครับ
กำไรสะสมต้องบอกว่าเราได้รับผลกระทบหนักจากจากสถานการณ์โควิดครับเราติดลบอยู่ที่สิบห้าล้านบาท
และ cash on hand ในบริษัทมี
ตอนนี้เรามี cash flow อยู่ที่ประมาณแปดล้านครับเงินสดสองล้านครับ
ที่ขาดทุนมานี่ก็ลบออกไปแล้วถูกไหมฮะ
อ๋อที่ขาดทุนมาตอนนี้จะจะเหลือเป็น loan ของแบงค์ครับที่เราใช้อยู่อยู่ที่แปดจุดแปดจุดห้า
ก็เป็นโลน
ล้านครับ
เป็นเงินหมุนเวียนหรือว่าอะไร
เป็นเป็น loan ที่เรามาอัดฉีดช่วงโควิดครับเป็น short term loan ครับ
Short term loan ก็เอามาใช้หมุนเวียนเป็นเป็นเงินหมุนเวียน
ใช่ครับ ห้าปีครับก็คือจะหมดในอีกสองปีครับ
เอาเงินไปทำอะไรฮะ
เราต้องการเงินเพื่อไปขยาย capacity ของโรงงานครับผม
เดี๋ยวนี้มันมี leasing มีธนาคารมีอะไร option เยอะแยะเลยทำไมมาขายหุ้นเพื่ออะไร
ที่ผ่านมาเราก็ใช้วิธีนั้นครับแต่ด้วยธุรกิจที่มันเปลี่ยนไปมันเปลี่ยนไปเร็วขึ้นผมคิดว่าการเจริญเติบโตเป็นด้วยการที่การกู้ loan แบงก์อย่างเดียวเนี่ยมันมันไม่ตอบโจทย์ธุรกิจเราแล้วเราอยากจะสเกลเราอยากไปไกลกว่านี้เราอยากจะมี partner ที่มีความแข็งแกร่งมี strategic partner ที่มากขึ้นครับผม
แต่มาให้ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่ strategic เท่าไหร่
โหวตก็ไม่ได้พูดก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เลย
สิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าไม่เป็น partner เสียเวลา นิชผ่าน
เอ่อ wedding couple นี่มีกี่คู่
ปีหนึ่งเรารับประมาณ ห้าพัน คู่ต่อปี
ห้าพัน คู่
ต่อปีครับ
ปีหนึ่งคนไทยแต่งงานกี่คู่ครับ
ประมาณแสนครับ
แสนเพราะนั้นเป็นห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ของตลาดคุณจะได้มากกว่านั้นถ้าคุณแนะนำให้มาซื้อเพชรข้าพเจ้าแล้วพระเจ้าแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ ก็ก็ลองไปคิดดู business model ใหม่นะครับเพราะว่าตัวตัวตัวพี่เองนี่จะไปลงทุนอย่างเงี้ยไม่เอา ผมขอผ่าน
อยากจะ offer เหมือนกันแต่คิดคิดไม่ออกว่าตัวเลขสามสิบล้านเนี่ย มันสูง เอาเอาอย่างนี้ผม offer สามสิบล้านอะแต่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เมื่อก่อนผมเคยลองทำเองด้วยแต่โอ้โหมันเหนื่อยมากเลยนะต้องต้องมา customize ทีละคนเนี่ยแล้วก็ต้องส่งของด้วยนู่นนี่ด้วยอะไรเงี้ยพอฟัง operation อย่างนี้เราก็รู้สึกว่าเขาก็โตอะไรเงี้ยผมก็อยากจะ offer เท่าคุณกิตครับผมก็สามสิบล้าน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับผม
ผมคิดว่าราคาที่ผมผมอยากจะลองถามใช้ดูว่าสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบล้านก็คือมูลค่าหนึ่งร้อยล้านล่ะ
ก็ร้อยล้านพอดี อยากถามเหตุผลทำไมถึงกลับมาที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์